มาพูดถึงเรื่องระบบ mentor ดีกว่า ระบบ mentor ผมไปลองมาดูมาแล้ว ผมว่าคือถ้าเพื่อนๆสามารถเล่นได้2 ID ในคอมพิวเตอร์หรือในมือถือโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนๆนะครับ ทำได้นะ เบื่อก็ทำคืออย่าไปใส่ใจกับมันมาก แต่ต้อง on พร้อมกันตลอดนะครับอย่างของผมเนี่ยสร้างมาแล้วผมมีพ่อค้าอยู่1ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมมีพ่อค้าอยู่1ตัว เป็นพ่อค้าไว้ขายของที่ผมเคยบอกตั้งนานแล้วว่า ทำพ่อค้าไว้เพื่อที่จะ craft ธนูครับของ craft panacea ให้คิวให้อะไรอย่างงี้ เอาเบื้องต้นก่อนระบบ mentor คือต้องมีเลเวล60 ขึ้นไปสำหรับคนที่จะเป็น mentor ส่วนคนที่จะเป็นลูกศิษย์เป็นนักเรียนเนี่ยก็คือต่ำกว่า 60 นั่นเองครับว่าง่ายๆนะครับผม ผมก็มีพ่อค้าอยู่เลเวล53 นะก็เลยลองมาสมัครกับตัวหลักดูอันนี้คือตัวหลักของผม เงื่อนไขเลยคือเพื่อนๆต้องสามารถเปิดพร้อมกัน2 ID ได้โดยที่ ตัวหนึ่งเป็นตัวหลักเลเวลเยอะกว่า 60 อีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองเลเวลต่ำกว่า 60 โดยที่ต้องเปิดพร้อมกัน ถ้าจะทำ quest mentor ประมาณนี้แค่นั้น แล้วก็ตั้งปาร์ตี้ ตั้งปาร์ตี้ให้อยู่ในตี้เดียวกัน นี่ครับระบบ mentor เดี๋ยวผมทำให้ดูผมเลยลองมาแล้วนะครับพอดีเมื่อวานก็มีลูกเพจทางด้านคนดูบอกว่าระบบ mentor มันไม่ได้ยากอย่างนั้นนะอะไรอย่างนี้โอเคเดี๋ยวลองให้ดูเลยนี่นะครับ quest นี่ตัวพ่อค้าผมใช่ไหมพ่อค้าผม on ไปแล้วช่างมัน on ไป on อยู่ในเมืองไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ on อยู่ในเมืองอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆยืนโง่ๆไปเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปทำ quest mentor ของตัวหลักได้นะครับอย่างเช่นนะผมไปตีตัวเนี่ยจัดปาร์ตี้กับนักเรียนฆ่า monster 10,000 ตัวเนี่ยผมไปสมมติผมไปตีตัวอะไรดีโดเกบีแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ mentor เนาะ นี่30 ตัว31 ตัว32 ตัว33 ตัวขึ้นเห็นไหม ขึ้น แต่ต้องเปิดด้วยนะถ้าผมปิดตัวพ่อค้าไปมันจะไม่ขึ้นนะต้องเปิดตัวเด็กด้วยแต่ตัวเด็กไม่ต้องมาตี ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ quest mentor เหมือนกันกับ MVP กับมินิ40 ตัวเนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นตัวล่าบอสอยู่แล้วแต่คือถ้าเพื่อนๆจะล่าบอสอะไปเป็นตี้ใช่ป่ะมีตี้ล่าบอสอยู่แล้วตัวเองไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ใช่เป็นสุลต่านเนี่ยฉะนั้นเราต้องเสียที่หนึ่งที่แล้วคนในตี้จะยอมหรือเปล่าต้องถามฉะนั้นเราอาจจะต้องล่า MVP กับมินิ นอกเวลาตี้หมายความว่าไปแจ๊ะทีนึงแล้วติดแบบว่าไปแจ๊ะเพื่อเอา quest MVP มินิ40 ครั้งแล้วเราค่อยไปล่ากับเพื่อนอีกทีนึงตอนที่แบบเจ้าของอ่ะอันนี้คือต้องแบบเพื่อทำ quest อย่างเดียวผมว่าคนในตี้อาจจะไม่ยอมที่แบบเฮ้ยเอาตัวเด็กมาเข้าในตี้เพื่อมาล่า MVP กับมินิคนอื่นก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องให้หนึ่งที่ด้วยอะไรเงี้ยเข้าใจไหมว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยใน quest MVP มินิเพราะว่าเพื่อนๆต้องตี้กับตัว นักเรียนถูกไหมตัวเด็กของเรา1คนก็คือว่าง่ายเสียไป1สล็อต ฉะนั้นถ้าจะล่าแบบอย่างนั้นจริงๆอะผมว่าถ้าไม่ใช่สุลต่านจริงๆอาจจะทำยากคือต้องทำคนละเวลากับการล่ากับเพื่อนๆอะเหนื่อยอยู่ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะทำจริงๆนะผมแนะนำเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ mentor นะเราต่อไปเรื่องของลง dungeon ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอาจจะไปลงดันแมงทอง40ทีลงดันเด็ก40ทีก็ได้ตามสบายของเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คือจับคู่ลงกับเด็กนักเรียนได้เลยตัวเด็กของเรานะง่ายๆอันเนี้ย ความคืบหน้า mentor 0/6 ก็คือทำไป6 quest ในหน้านี้เราก็จะเลื่อนเป็นระดับที่2ฉะนั้นผมมองว่า quest ที่น่าจะทำได้6 quest ก็คือทั้งหมดเลยถูกไหม <laughs> ทั้งหมดเลย 6 quest ก็คือ ยังไงอ่ะ ถ้าจะทำจริงๆอ่ะมันก็ต้องหาคือเนี้ยเราปั้นตัวเด็กมาก่อนเพื่อที่มาเคลียร์5 quest แรกเสร็จพอเราเคลียร์ quest 5 quest แรกไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาคนข้างนอกมาอีก แบบใครก็ได้ที่แบบเลเวล59แล้วให้เป็นเลเวล60ประมาณนี้อีก2คนเพื่อที่จะอัปเกรดระบบ mentor จากเลเวล1ไปเป็นเลเวล2คือมันก็จะมีความยุ่งยากอยู่ในตัวสอนนักเรียนจนเรียนจบ2คนเนี่ยคือเราเตะได้นะเราออกได้นะครับยกเลิกความสัมพันธ์ได้เมื่อแบบเพื่อนๆ ครบละกับตัวเด็กนะครับก็ไปหาคนที่นะครับรับสมัครเนี่ยเพิ่มเนี่ยมันก็จะเหนื่อยตรงนี้อันนี้คือในเบื้องต้นนะระบบ mentor นะครับทีเนี้ยพอเพื่อนๆทำไป5 quest เสร็จใช่ปะได้เหรียญมาเอาเหรียญมาทำอะไรนะครับเอาเหรียญมาแลกร้านค้าได้นะครับก็คือเอามาแลกเป็นเหรียญ MVP mini แลก costume นะครับแลกหินอัปเกรดแลกอะไรพวกนี้ก็คือประมาณนี้นะ ระบบ mentor มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้เลยจบแล้วนะระบบ mentor มีแค่นี้ทีเนี้ยในความเห็นของผมนะครับระบบ mentor เพื่อนๆถ้าไม่ว่างจริง ไม่ต้องไปทำนะครับถ้าไม่ว่างจริงไม่ต้องไปทำอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปเมื่อวานนะครับ สมุดเนี้ยใช้เหรียญแรกทั้งหมด 30,000 เหรียญถามว่าสวยไหมก็ดูสวยดีวนรอบๆตัวเราใช่ไหมมาดูตัว quest นะครับว่าใช้เลเวลทั้งหมดเท่าไหร่แม่เครื่องคิดเลขมาอีกแล้วคู่กับช่องนี้ตลอดเครื่องคิดเลขนะครับ375ไปเลยเอาเป๊ะๆไปเลยคูณ5นะครับบวก800นะครับบวกกับ1150หน้าหนึ่งเนี่ยเลเวล1เนี่ยได้เหรียญส้มมาทั้งหมด 3,825 เหรียญนะครับหน้าที่2นะครับบวก1650บวกกับ5525เนาะ2,500โดยประมาณคร่าวๆแล้วก็บวกกับข้างล่าง 1,200 9,100ละนะครับ แล้ว บวกอีกนะครับยังไม่ได้เลยนะบวกกับ2250บวกกับ735คูณ5ประมาณ57 35เนาะ3,500บวกกับ1550 16,000แล้ว เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 30,000นะครับก็ต้องประมาณเลเวล4เป็นอย่างน้อยถ้าจะเอาตัวสมุดเลยต้องจบที่เลเวล4คือไปเลเวล5นะครับ ถึงจะได้นะ ซึ่งไอ้สมุดเนี้ยผมเคยเปิดให้ดูแล้วในตู้เสื้อผ้ามันใช้เลเวลเยอะมากนะของ mentor แล้วก็สมุดเนี้ยผมเดาในใจเลยว่าอย่างน้อยๆค่าประกายมันต้องประมาณ4เป็นอย่างน้อยซึ่งไปดูแล้วค่าประกายแค่2เท่านั้น เออ คือแบบ oh my god โอ้ คุ้มไหม บอกเลยว่าไม่ เท่อย่างเดียว ค่าประกายผมบอกเลยว่า อันเนี้ยมันต้องประมาณ 4 up อะคือแบบ คือเพื่อที่แบบบวกใน status ตรงนี้ใช่ไหมเออ แล้วไปดูแบบไอหัวกะโหลกกะลาอย่างเงี้ยแบบตัว Singing Bird อะไรเงี้ยไอเนี้ยที่ผมเคยยกตัวอย่างให้ดู 4 ค่าประกายเนี้ยยัง 4 เลยสุ่มจากกล่องเอาอะยังได้ 4 นะครับ แล้วไอ้นี่แบบใช้ความเพียรพยายามในการทำอัพคะแนน mentor เพื่อมาแลกกับตัวสมุด ค่าประกาย 2 เท่านั้นนะครับ ใจไม่รักจริงผมบอกเลยว่าไม่ทำนะ เออ เอาต้องว่างจริงๆ อันดับแรกเลย mentor เพื่อนๆ ผมสรุปให้ต้องว่าง ดูเลเวล2ครับ อ่ะ MVP mini จาก 40 ตัวนะ เป็น 80 ตัว ไหวไหมอะเคลียร์ dungeon 80 ครั้งนี้ผมก็ยังมองว่าเหนื่อยเลยนะ แต้ม Academy คืออะไรนะครับ แต้ม Academy ก็คือเหรียญสีฟ้ามาจากการทำ quest ได้เหมือนกันเนี่ยแหละ แต้มสีฟ้ามารีล้านได้นะครับ ผู้ช่วย mentor มือใหม่ 2อันนี้คือ status ที่ได้จากทำ quest mentor นะครับ ผู้ช่วย mentor มือใหม่ แล้วก็ขั้นกลางแล้วก็อาชีพนะ 2 4 6 ก็ 12 ได้ไหมจากเลเวล1ไปเลเวล3เลเวล4ประมาณนี้ผู้ช่วย mentor ขั้นกลาง ผู้ช่วย mentor อาชีพ แล้วก็ mentor มือใหม่ ยากมากๆ ต้นคลิปบอกไปแล้วนะครับ แต่ก็ได้ status ตามนี้ขั้นแรกก็ได้บวก2เนาะ ขั้นแรกได้บวก2ขั้นที่2ได้บวก4ป่ะขั้นที่3ได้บวก6ประมาณนี้นะครับ ก็ช่างมันเถอะเพื่อนๆบวก2แลกกับหยาดเหงื่อและแรงกาย ไปออฟแมวเอาแล้วกัน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วย Tticc ขอบคุณครับผม